เรียนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาออกเดินทางข้ามเวลา ไปยังพื้นที่ฝึกจิตเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษยชาติ พื้นที่ที่พระพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐาน แต่ครั้งนี้เราจะอ่านมันด้วยมุมมองสองชั้น ชั้นแรกเป็นสารคดีเชิงประวัติศาสตร์และตำรา และชั้นที่สองคือมุมมองเชิงจิตวิทยาสมัยใหม่ที่ช่วยให้การฝึกเหล่านี้เข้าถึงคนยุคดิจิทัลได้ชัดเจนขึ้น ขอสรุปแบบทีละขั้น เพื่อให้ท่านเข้าใจทั้งแก่นและวิธีปฏิบัติอย่างเป็นระบบ โดยยังคงความละเอียดและความรับผิดชอบตามต้นฉบับไว้ครบถ้วน เริ่มจากนิยามสั้นๆ กรรมฐานไม่ใช่ พรหรือเวทมนต์ แต่มันคือที่ตั้งแห่งการทำงานของจิต คืออารมณ์หรือวัตถุที่เรานำมาเป็นที่ยึดให้จิตทำงาน ฝึก และเปลี่ยนแปลง ตัวคำว่าการปฏิบัติกรรมฐานจึงเป็นงานเชิงจิตวิทยาอย่างแท้จริง คือการฝึกสมาธิให้สงบ และพัฒนาปัญญาให้เห็นความจริงของสภาวะการภายในและภายนอก การฝึกรวมทั้งสมถะ คือการฝึกความสงบ และวิปัสสนา คือการฝึกปัญญา ซึ่งสองอย่างนี้เป็นเสาหลักของการปฏิบัติ ตำราได้จัดกรรมฐานเป็น สี่สิบ กอง ซึ่งสามารถแบ่งใหญ่ออกเป็น เจ็ด หมวด ได้แก่ กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ พรหมวิหารสี่ อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุวัฏฐานหนึ่ง และอารูปสี่ แต่ละกองมีวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ที่ต่างกัน เช่น บางกองเป็นทางเข้าสู่ฌานสูงสุด บางกองปลูกความไม่ยึดติดในร่างกาย บางกองส่งเสริมเมตตาหรืออุเบกขา รายการนี้คือแผนที่ที่ครบถ้วนของเครื่องมือฝึกจิตแบบเถรวาท เมื่อมองจากจิตวิทยาสมัยใหม่ เราเห็นว่าแต่ละกรรมฐานเปรียบได้กับโปรแกรมฝึกสมองที่มุ่งไปยังทักษะเฉพาะ กสิณคือการฝึกความจดจ่อด้วยภาพคงที่ เหมือนการฝึกโฟกัสของสมองส่วนหน้า อสุภะคือการฝึกแบบ exposure เอาสิ่งที่เป็นที่ยึดติดมาวางตรงหน้า เพื่อลดการตอบสนองทางอารมณ์ อนุสติ คือการฝึกความจำและการระลึก หรือ memory cueing ที่ช่วยเสริมสติ ส่วนพรหมวิหารก็คล้ายกับการฝึก regulation ทางอารมณ์แบบมีเป้าหมาย ปลูกเมตตาคือการฝึกให้วงจรอารมณ์เปลี่ยนรูปเป็นการเห็นใจผู้อื่น เป็นต้น นี่คือเหตุผลที่ทั้งโบราณและสมัยใหม่ ต่างยืนยันว่าการฝึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นการฝึกสมองที่มีหลักการชัดเจน จุดมุ่งหมายของกรรมฐานแบ่งออกเป็นสองเส้นทางที่ชัดเจน สมถะมุ่งสู่ความสงบและฌาน คือการสร้างพลังสมาธิที่เข้มข้น ที่สามารถทำให้อาการต่างๆของกิเลสถูกกดทับชั่วคราว ขณะที่วิปัสสนา มุ่งสร้างปัญญาให้เห็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ทุกข์ และอนัตตา เพื่อให้เกิดการตัดขาดกิเลสอย่างสิ้นเชิง กล่าวคือ สมถะเป็นพลังที่ทำให้เกิดความพร้อม ส่วนวิปัสสนาคือกระบวนการที่ใช้พลังนั้นให้กลายเป็นการปลดปล่อยจริง ๆ ผลประโยชน์ที่ชัดเจนก็คือ สมถะช่วยให้เกิดสมาธิขั้นสูง อาจนำไปสู่อภิญญาบางประการตามคัมภีร์ ขณะที่วิปัสสนาทำให้เกิดปัญญาที่สามารถลดอวิชชาและยุติสังโยชน์ได้จริง ๆ ดังนั้นเป้าระยะยาวของการฝึกคือการประสานสงบและปัญญา ไม่ใช่ติดอยู่ที่ความสุข หรือความว่างของฌานเพียงอย่างเดียว นี่คือข้อเตือนสำคัญจากตำรา สำหรับผู้ปฏิบัติยุคใหม่คำถามที่ถูกถามบ่อยคือ ฉันควรเลือกกรรมฐานใด ตำราตอบอย่างเป็นระบบด้วยแนวคิดการจับคู่กรรมฐานกับจริต หรือพูดอีกอย่างคือ เลือกแบบฝึกให้สอดคล้องกับนิสัยของเรา เช่นคนที่มีราคะมาก คือชอบความงาม ควรฝึกอสุภะและกายคตาสติ เพื่อลดความยึดติด คนที่โกรธง่ายควรฝึกพรหมวิหาร เมตตา คนที่โมหะ ซึมง่าย ควรใช้อานาปานสติ หรือกสิณขนาดใหญ่เพื่อป้องกันการซึม การออกแบบสภาพแวดล้อมการฝึก หรือเสนาสนะก็สำคัญ แสง อากาศ พื้นที่ต้องสอดคล้องกับจริตนั้น นี่คือแผนการฝึกเชิงปัจเจกที่ตำราวางไว้ให้อย่างละเอียด ในส่วนของวิธีการจริงมีรายละเอียดเชิงปฏิบัติที่น่าสนใจ เช่น กสิณเริ่มจากการเตรียมวัตถุ เช่นวงกสิณปฐวี ขนาดหนึ่งคืบ แล้วใช้การเพ่งสลับกับการหลับตาพร้อมคำบริกรรม เพื่อยึดใจเมื่อจิตเดินหน้าไป จะเกิดอุคคหนิมิต คือนิมิตติดตา แล้วต่อมาจะเกิดปฏิภาคนิมิต ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจิตมีความบริสุทธิ์พร้อมเข้าพบทวารสมาธิ ถ้าเข้าใจขั้นตอนของนิมิตสองชนิดนี้ จะเห็นภาพการเปลี่ยนสถานะของจิตจากการเห็นทางตา ไปสู่การเห็นทางใจอย่างชัดเจน อานาปานสติถูกอธิบายว่าเป็นวิธีที่ยืดหยุ่นและครอบคลุม สิบหก ขั้น แบ่งเป็น สี่ ชุด หนึ่งถึงสี่ เป็นการพิจารณากาย คือ ลมหายใจยาวสั้น ห้าถึงแปด พิจารณาเวทนา คือปีติ สุข เก้าถึงสิบสอง พิจารณาจิต คือสภาพจิตต่างๆ และ สิบสามถึงสิบหก พิจารณาธรรม คือการเห็นไตรลักษณ์ทำให้การฝึกลมหายใจสามารถกลายเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาได้ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ปฏิบัติ นี่จึงเป็นสะพานที่ตำราเห็นว่าสำคัญที่สุดในการเชื่อมสงบและปัญญา แต่ตำราก็ให้ข้อเตือนชัดเจน การฝึกมีโทษเมื่อใช้ผิดทาง เช่น ยึดติดในรสฌาน คือติดกับความสุขของฌานจนไม่พัฒนาไปสู่ปัญญา อีกด้านหนึ่งคืออันตรายจากวิปัสสนูปกิเลส สิบสอง อาการต่างๆที่เกิดจากการเห็นการเกิดดับอย่างฉับพลัน เช่น โอภาส คือแสงสว่างจ้า ปีติ สุข หรือความมั่นใจเกินควร ถ้าผู้ปฏิบัติหลงไปว่าอาการเหล่านี้คือมรรคผล ก็อาจหยุดปฏิบัติและหลงผิดได้ ดังนั้นความมีครู มีชุมชน และการวางตัวเป็นนักทดลองที่ไม่ยึดติดกับผลเป็นสิ่งสำคัญ ลงสู่ระดับปฏิบัติสำหรับคนทันสมัย เริ่มต้นด้วยโปรแกรม แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ในวันละ ยี่สิบ นาทีของอานาปานสติ ในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง ฝึกการตั้งใจและจดบันทึก attention logs สัปดาห์ที่ สามถึงหก เพิ่มเวลาเป็น สามสิบถึงสี่สิบ นาที และทดลองเลือกกองที่เหมาะกับจริตของตน เช่นผู้ที่โกรธง่าย ทดลองฝึกเมตตา สิบถึงสิบห้า นาทีต่อรอบ สลับกับอานาปานสติ ผู้ที่ยึดติดกับความงาม ให้ลองสัปดาห์ละ สอง ครั้งกับอสุภะแบบมีภาพสอดคล้องกับการบำบัดแบบ exposure ทั้งหมดนี้ต้องมีการบันทึกผลและมีผู้ชี้แนะ เพื่อเตือนภัยหากเกิดอาการว้าวุ่นหรือประสบการณ์ที่แปลกประหลาด แนวทางเหล่านี้อิงกับหลักการในเอกสารที่วางกรอบการจับคู่กรรมฐานกับจริต และการจัดสภาพแวดล้อม ก่อนจะจบบทพูดนี้ขอเน้นย้ำสามประเด็นที่ตำราย้ำและผู้ฝึกใหม่ไม่ควรลืม หนึ่ง การฝึกคือการทำงานเชิงจิต ต้องมีอาตาปี สติมา สัมปชาโน คือความเพียรสติและความรู้ตัวตลอดเวลา สอง อย่ายึดติดกับอาการใดที่เกิดขึ้นในกายใจ แม้จะงดงามหรือทรงพลัง ก็เป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย สาม หาครูและชุมชน เพราะการเห็นผิดพลาดหรือหลงทางในการฝึกเกิดขึ้นได้ และการมีผู้ชี้แนะช่วยเราก้าวผ่านกับดักของอีโก้และความประมาทได้ สุดท้ายนี้ กรรมฐานในฐานะหลักสูตรการฝึกจิตเป็นทั้งมรดกและเครื่องมือที่ผ่านการพิสูจน์มาแสนยาวนาน แต่การนำมาใช้อย่างฉลาดในโลกมันดลต้องอาศัยการอ่านตำราอย่างระมัดระวัง การเข้าใจตนเอง และการประยุกต์บนหลักการจิตวิทยาสมัยใหม่เพื่อให้การฝึกไม่เพียงแต่สงบหรือมีอารมณ์ดีชั่วคราว แต่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนิสัยเดิมของเราไปสู่การเห็นแจ้งและชีวิตที่เบาลง นี่คือหัวใจของกรรมฐานที่ตำราตั้งใจสอน และที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ ขอให้การฟังนี้เป็นการชักนำให้ท่านเริ่มทดลองอย่างรับผิดชอบ และถ้าท่านต้องการ ฉันพร้อมเรียบเรียงโปรแกรมฝึก แปดถึงสิบสอง สัปดาห์แบบละเอียดให้เป็นขั้นตอนต่อไป